ให้คนจิวาสวัสดีครับวันนี้ผมกับแอดมิน Hokuto สายเกลือนะครับวันนี้เรามาอยู่กับช่วงบ่นแบบไร้แก่นสารกับ ผมอีกแล้วนะครับโดยเนื้อหาในวันนี้ก็ยังคงเป็น เกตเตอร์อีกครั้งนะไอ้พวกรอโตโฮดินตายเนี่ยมึง อ่าซึ่งบ่นคลิปนี้นี่เป็นความ <laughs> ส่วนตัวล้วนๆเลยนะเว้ยพูดไว้เลยว่าคลิปนี้แม่งส่วนตัวมากและหลายๆคนก็น่าจะอันนี้เหมือนกันก็คือ ผมจะมาพูดถึง Getter Robo ภาคหนึ่งซึ่งผมขอนิยามว่าเป็น Getter Robo ที่ไม่มีตอนจบ มันอ่าเป็น Getter Robo ภาคที่หลายๆคนไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะครับซึ่ง Getter Robo ภาคนั้นก็คือ GetterRoboDarkness นะฮะโดย อันนี้เป็นชื่อใหม่ของมันนะซึ่งชื่อเก่าของมันก็คือ Getter Robo Dash นะฮะอ่า ซึ่ง GetterRoboDarkness เนี่ยเป็นซีรีส์มังงะ Getter ที่ ทำออกมาได้ประมาณสี่เล่มนะฮะ ก็นี่ <laughs> ทางสำนักพิมพ์หรือหัวนิตยสารของมันไอ้ Magazine Z เนี่ยก็ได้อ่าเจ๊งก่อนหรือปิดตัวลงก่อนนะเลยทำให้ Getter ภาคนี้ไม่ได้เขียนตอนจบสักทีนะฮะ ก็ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในความน่าเสียดายของคนที่ชอบ Getter หรือคนที่ ชอบ Getter ภาคนี้เออก็ว่าได้นะเพราะว่ามันเป็นเนื้อเรื่องภาคนี้มันเข้มข้นเว้ย โดยเนื้อเรื่องย่อของมันนะครับเป็นเนื้อเรื่องเหตุการณ์แปดปีหลังจากเหตุการณ์ที่อ่า สถาบันวิจัยพลังงานเกตเตอร์มั้งเออระเบิดนะฮะเลยทำให้ไรรังสีเกตเตอร์เนี่ยกระจายไปทั่วญี่ปุ่นเลยทำให้ผู้คนเนี่ยเกิดการกลายพันธุ์นะฮะมันเลยทำให้ อ่ามีพวกสัตว์ประหลาดอะไรน่าขยะแขยงในเรื่องโผล่มาเยอะมากเว้ยเออแล้วอย่างนั้นก็ต้องมี Getter Team นะไปจัดการเนาะเออนั่นแหละคือเนื้อเรื่องมันอันนี้ผมก็จำไม่ได้นะเพราะว่าผมอ่าน อ่านอ่านไปประมาณเมื่อเดือนสองเดือนก่อนแล้วก็ลืมแล้วนะฮะ ก็ อ่านอ่ะมันเข้มข้นมากเลย ผมเลยรู้สึกแบบเฮ้ยถ้าไม่ติดว่าหัวนิตยสารมันเจ๊งเนี่ยมันยังสามารถไปต่อได้อีกนะ ก็แถมดีไซน์หุ่นเท่มากเว้ยใช่หุ่นในภาคนี้เท่มาก และมันยังมีปมหลายอย่างในเรื่องอ่ะที่ยังไม่ได้อ่าคลี่คลายทั้งเรื่องทำไมอ่าด็อกเตอร์ซาโตเมะถึงเป็นตัวร้ายเออความสัมพันธ์กับฮายาโตะของเรียวมะจะเป็นยังไงต่อเออ และ Getter Team จะทำยังไงกับศัตรูที่เหลือที่ยังเหลืออยู่เพราะศัตรูที่เหลือนี่เก่งน่าจะเก่งเลยแหละเออแต่ก็นั่นแหละมันมีแค่สี่เล่มสามสิบกว่าตอนมั้งเออแล้วก็ ตัดจบไป ก็ มันน่าจะยังไปได้ไกลอีกนะแล้วก็น่าเสียดายอย่างหนึ่งคือไม่มีของเล่น <laughs> มันโอ้โหดีไซน์มันเท่มากเลยนะทั้ง Getter วัน ทู ทรีเนี่ยไอ้ไอ้ Getter วันยังพอเฉยๆแต่ Getter ทู Getter ทรีของภาค Darkness อะเท่ เออถ้ามีของเล่นออกสักตัวเหมือน Dino Getter อันนี้นี่คือยังโอเคนะเออแต่อันนี้แม่งไม่มีเลยไง ก็ สาเหตุที่มันไม่มีตอนจบนี่แหละ แล้วก็มันเป็นภาคที่ไม่ค่อยได้มีคนรู้จักเลย เพราะมันเฉพาะกลุ่มมั้ง <laughs> มันเฉพาะกลุ่มมากเลยนะเว้ย ไอ้พวกมังงะอย่างเงี้ย ไอ้พวกมังงะภาคเสริมภาคต่อยอดของเกตเตอร์เนี่ย มันเลยทำให้มันเป็นภาคที่หลายๆคนที่เป็นแบบ โอ้ย ถ้านี่มันแฟนเกตเตอร์เนี่ยลืมภาคนี้ไปหรือไม่ก็ไม่รู้จักภาคนี้เลยด้วยซ้ำ ถ้าไม่ใช่คนที่แบบ เฮ้ย ฉันอยากรู้จังเลยว่าเกตเตอร์มีภาคไหนบ้าง ก็ไปศึกษาดูจริงๆอ่ะ เออ นั่นแหละ ผมชอบภาคนี้มากเลยนะเว้ย เอาจริงๆ ผมให้มันเป็น น่าจะเป็นภาคหนึ่งเดียวในใจเลยก็ได้ ถ้านับแค่ในมังงะนะ เออ เพราะขนาดอ่าน Getter Robo Hi-End ยังไม่ได้ชอบอะไรขนาดเนี้ย ก็ นั่นแหละครับ ความรู้สึกของผมที่มีต่อ <laughs> Getter Robo Darkness น่าเสียดายจริงๆที่ไร้ซึ่งตอนจบนะฮะ ก็บ่นแบบไร้แก่นสารก็มีแค่นี้นะครับ ก็สำหรับใครอยากอ่าน Getter Robo Hi-End ก็ <laughs> Getter Robo Hi-End เดี๋ยว ก็สำหรับใครที่อยากอ่าน Getter Robo Darkness นะครับ ก็สามารถหาอ่านได้นะ ตามพวกเว็บพวกอะไรน่าจะมีอยู่แหละ เออ แต่ก็ถ้าสำหรับใครอยาก ฟังสรุป Getter Robo Darkness ก็คอมเมนต์กันมานะ เพราะว่าผมก็มีแผนว่าจะทำอยู่ แต่ถ้ามันไม่ค่อยมีคนอยากจะสนใจเท่าไหร่ก็อาจจะไม่ได้ทำนะฮะ แต่ถ้าใครเรียกร้องมาก็อาจจะทำนะ เออ ต่อให้เป็นคนสองคนผมก็จะทำนะ เพราะว่าผมก็อยากทำอยู่แล้วนั่นแหละ แต่แค่มันไม่ได้มีแรงจูงใจหรือก็ไม่รู้ว่าทำไปจะมีคนดูหรือเปล่าเนาะ เออ
ฟังแล้วกูงงนะมึงรู้ไหมนี่ งง
ก็นั่นแหละครับ ก็จบไปแล้ว เออ จบแค่นี้แหละ ก็บ่นตามซีรีส์บ่นแบบไร้แก่นสารเรานะ บ่นหาอะไรก็ไม่รู้ บ่นไปก็ไม่ได้สาระอะไร แค่บ่นเพราะว่าอยากบ่นเฉยๆนะฮะ ก็ไปก่อนครับ ไซโยนาระบายเย่